ายคน ทำร้ายคนคนเหยียบเท้านิดหน่อยมันฆ่าเลยเห็นไหมแก้แค้นหนักด้วย แก้แค้นด้วย หนักไม่หนักแล้วแช่งด้วยนะ ใครทำกับใครอินเนี่ยเจ็ดเท่าทำกับมันเจ็ดสิบเท่านะบอกรู้นะเนี่ยแก้แค้นคนอื่นแต่ไม่คนอื่นแก้แค้นมันนั่นนะดูมัน ใช้พละกำลังทำร้ายทำให้คนอื่นเดือดร้อน ปัจจุบันนี้เชื่อเยอะไม่เยอะเยอะคุณเห็นเชื่อของคนที่ไม่เอาพระเจ้าเขามีพละกำลังแต่ใช้พละกำลังทำให้คนอื่นทำไม เดือดร้อนเดือดร้อนไหมครับ เดือดร้อนนะครับนี่ผมไปนอนเชียงรายมาโรงแรมอยู่ข้างถนนนะ นอนไปก็ ที่นี่ไม่มีเนาะ ไม่มี ไม่มันไม่ค่อยได้ยินตรงนี้ไม่ค่อยได้ยินที่จากสาทรอ่ะโอ้โห นอนไม่ได้เลยพี่ ขอโทษนะเดี๋ยวอย่าว่าผมผมมาประจานนิดนึง อยู่ชั้นหกนะแล้วมันมีสะพานอยู่ตรงที่จากสาทรอ่ะ
ครับ
โอ้โหตีหนึ่ง ว้าวว้าวว้าว
ตามเลยนะครับ
ต้องใส่เจ็บตัวเจ็บตัว โอ้โห ทั้งคืนเลยไอ้พวกนี้มีพละกำลังไหม แต่มีพละกำลังทำไมคน ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ต่อมาอย่างที่สอง คุณดูไอ้ลาเมกกลุ่มเนี้ยสายคาอินมีพละกำลังแต่ทำลายอะไร ครอบครัว มันใช้พละมันทำลายครอบครัวพระเจ้าให้ผัวหนึ่งเมียหนึ่งมันทำไมมีสองเมียแล้วเชื้อมันเยอะจนถึงปัจจุบันนี้ เยอะไม่เยอะโอ้โหเยอะจริงๆพระเจ้าต้องการให้ผู้ชายมีภรรยากี่คน คนเดียวตลอดชีวิตผูกพันกันตลอดชีวิต นะขอโทษด้วยความเคารพพี่น้องมุสลิมครับพี่น้องมุสลิมบอกว่าทำไมพระอัลเลอฮ์อนุญาตให้มีเมียสี่คนได้ไม่จริงครับ ถ้าเพราะเขาเชื่อว่าพระอัลเลอฮ์ก็สร้างอาดัมเอวา ถ้าเขาเชื่องั้นจริงนะคุณก็รู้แล้วถ้าพระเจ้าอยากให้ผู้ชายมีเมียสี่คนพระเจ้าต้องสร้างอาดัมหนึ่งเอวาสี่ นี่อาดัมหนึ่งเอวาหนึ่งจะทำไม ผัวเดียวเมียเดียวตลอดชีวิตคุณยังไม่รู้เลยครับง่ายๆนะเขาใช้พละกำลังทำลายระบบครอบครัวอย่างที่สามเขาใช้พละกำลังทำไม เห็นน้อย ใช้พละกำลังทั้งหมดสร้างคนให้เหมือนกับเขา ให้เหมือนกับเขา ดังนั้นลูกคนสุดท้าย the last emperor นี่จักรพรรดิองค์สุดท้าย ของสายคาอินคือใคร เขาเริ่มจากคาอิน
ใช่
ทูบันคาอิน
อืม
เริ่มจากคาอินจบที่อะไร
ใช่
ฟุตบอลไทย
คาอินทูบันคาอิน ทูบันคาอินแปลว่าอะไร ข้าคือเชื้อสายของคาอิน คุณเห็นไหม เดี๋ยวคุณจับตรงนี้ไว้แล้วคุณไปอ่านพระคัมภีร์ใหม่ เราไม่เชื่อสายคาอินเราเชื่อสายของพระเยซูคริสต์เชื้อสายของพระเจ้า เห็นไหมแต่โลกใบนี้ทำไมข้าเชื้อสายคาอินเป็นไง เละจบลงที่การอะไรครับพิพากษาน้ำท่วมโลก ตอนนี้มาถึงลาเมกคนนี้โอ้โหลาเมกคนนี้สุดยอด คนที่ทำไม เป็นคุณพ่อของโนอาห์ยุคเดียวกันเลยเขาใช้พละกำลังทำไม ช่วยเหลือคนช่วยเหลือคน โนอาห์นะเป็นอย่างนี้ได้นะคุณต้องยกสิทธิประโยชน์ให้กับใคร ลาเมกคนนี้เขาใช้พลังทำไมครับ ช่วยเหลือคน เขาเป็นแบบอย่างให้กับอะไรครับ เป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวให้กับคนในยุคนั้นผัวเดียวเมียเดียวและสุดท้ายเขาสร้างคนขึ้นมาเพื่อจะแบ่งเบาภาระให้ใคร ให้พระเจ้า ให้พระเจ้าโดยตั้งชื่อลูกว่าอะไร โนอาห์โนอาห์แปลว่าอะไร ไม่ใช่ครับ
พักผ่อน
โนอาห์แปลว่าพักผ่อน ดังนั้นโนอาห์จะเป็นเงาของพระคริสต์ที่ชัดเจนมาก คุณเห็นไหม ก่อนโลกนี้ถูกพิพากษาพระเยซูพูดว่าอะไร บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะหายเหนื่อยและเป็นสุข กิจการบทที่สามข้อสิบเก้าจงกลับใจใหม่และเวลาพักผ่อนหย่อนใจจะไปถึงท่านต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า นั้นโนอาห์เป็นเงาของใคร พระคริสต์ตอนรักษาคุณเหนื่อยใช่ไหมสับสนใช่ไหม เชื่อฟังคำประกาศของโนอาห์แล้วขึ้นเลย ขึ้นเรือคุณจะหายเหนื่อยและเป็นสุขกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้เอาละ นี่พูดมาทั้งหมดก็คือปฐมกาลบทที่หนึ่งอะไร
ห้า
ถึงบทที่ห้าเป็นไงสมองกลับมายังครับ ไม่รู้กลับมายัง เริ่มเห็นภาพยัง เริ่มเห็นภาพยังครับเนี่ย ตอนนี้มาถึงปฐมกาลบทที่หกอาจารย์ให้ชั่วโมงหนึ่งนะ ชั่วโมงนึงจบนะอีกยี่สิบกว่านาที
ยังครับอาจารย์
อีกสามสิบนาที
ได้เลยครับอาจารย์ได้ครับ
ได้เหรอสามชั่วโมงยังได้เหรออย่าเวอร์นะ เดี๋ยว
ยาวไปยาวไป
เดี๋ยว
เอาตามเวลาอาจารย์
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ๋า